สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ เอาผึ้งหลวงออก ในโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่เอาออกนะครับเอา ตัดเอาหัวน้ำนะครับพันลงให้มาเอานะครับ ผึ้งอยู่บนต้นนี้ครับ ให้น้องเป็นคนขึ้นนะครับกำลัง เตรียมตัวนะครับผมตั้งกล้องซูมไว้อยู่นะครับ วันนี้ลืมเอาหมวกมานะครับ ก็เลยอาจจะดูอยู่ไกลๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูที่กล้องซูมกันครับ จะได้ แค่ไหนครับ ไปครับ นี่ครับบรรยากาศ ฝนใกล้ตกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผึ้งครับแล้วตัดเอาแต่หัวน้ำนะครับ อาจจะไม่ได้บรรยายมากนะครับเดี๋ยวไป ดูใต้ต้นนะครับ
ดูกับกล้องก็ได้
อุ้ยนี่ชัดกว่า
เป็นไง
ว้าว
อุ้ยรังเหลืองเลย
ว่าดีเลย ถ้าโดนแม่งเดี๋ยวมันจิกแน่
ผึ้งหลวงเนาะ ว่าทุกคนมันนึกว่าไอ้ผึ้งผึ้งรังผึ้งแบบ ที่มันแบบรังใหญ่ๆมา
ใคร
อันนี้โอ้โห
ใครเป็นคนเห็นคนแรก
ไม่ใช่
อืม
จะไม่ได้จะจ้างเข้ามา
โอ้
เดี๋ยวว่า
โคตรสวยเลย เนาะ
เออก็สวย
อันนี้เราเจอแล้วก็เอาไม่ได้หรอกมันใหญ่
ใหญ่เกิน
มันเป็นผึ้งนะไม่ใช่ผึ้ง
ผึ้งมันมีหลายแบบ
เออ อันนี้ของตะวันหรือเปล่า เฮ้ย
ตัดจะตัดไม้ออกเลยอ่ะตัดทั้งไม้เลยมั้ง หรือว่าไม่ไม่น้ำผึ้ง
เขาจะกรีด
อ๋อเขากรีดเป็นละเป็นชิ้นๆออกมา
เออ
ดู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 มันเกาะเกาะเพิ่มไปว่ะ
เออเออเออเดี๋ยวมาทางนี้เด้อ ดูแม่มันตัวเท่านิ้วก้อยเลย เนาะ
ประมาณนี้มั้ง หรือว่าตัวเท่าเนี่ยประมาณเนี้ย บินไปไหนได้หรอ
อย่าบอกบินมานี่ปั๊บ
อ๋อ นี่บวมเลย ไม่ได้ซ้อนแล้ว
อย่าพึ่งเขาไม่ให้พูดดิ อะไร
มันไม่มาหรอกมั้ง
เขาไม่ให้พูด
พี่ดูมาแต่ง เนี่ย ส่งเข้าด้วย เล็งจะตาย เดี๋ยวเจอ ว่าแล้วทำไม มันถึงรู้สึกเป็น อันนั้นเพิ่งจะสร้าง ถ้ามันสร้างนานแล้วคงควรจะเห็น นานแล้ว
ก็มันนานแล้วดูดิ นานแล้วแต่มันปิดไว้ ตอนนี้คน
หนูก็ว่าอยู่แถวทำไมตรงนี้หนูมาเด็ดเห็นแต่ผึ้งบินหนูไม่สังเกตตรงนั้นหรอก มันเนียนเกินไป โอ้ย ไอ้ข่วย
กลัวโดนตก
ตรงนั้นบินว่อนเลย
มันมัน
มองไกลเป็นแมงวีมองใกล้ๆตัวใหญ่ แต่มันสู้ต่อไม่ได้หรอก ต่อที่มันอยู่ตามดินน่ะที่มันเป็น สงสัยตอนนี้เป็นอุดมสมบูรณ์ไง ที่คุณปล่อยได้แล้วมันไม่กัดหรอกที่คุณเชื่อหนู
มีกี่รังวะ
มันนึกว่ารังมันถึงจะมาเกาะพี่ภูมิอ่ะ มันนึกว่าอุ้ยรังไหมรังไหมทีนี้ก็ไปเกาะ
มันยังมีข้างบนแต่อีก เมื่อมาเจอให้ดี
ไม่เหนื่อยเนี่ยเกาะเป็นกลุ่ม
เมื่อมาเจอให้ดีเลย นิ้วโป้ง
แต่มารวมตัวให้ นางพญามาคุย
เราไปขึ้นไปตรง
ให้เราให้เขาไอ้ลงมาก่อนที่เราค่อยลงไปดูตัวพึ่งนะ
มันก็ยังยัง
อุ้ย
ปั๊บเห็นบ่ โอ้มันก็ใหญ่อันนั้นล่ะเนาะป่านนั้นบ่มีคนได้
มีรังเล็กตีมันคือ
โอ้ยไปใส่ขึ้นบ่ได้
มันมารวมตัวมันจะเข้า
ลีลาซื่อๆนี่ล่ะ
ระวังเลย
เออ
โอ้โหมีสองรังเลยเหรอ
โอ้บักใหญ่เลยว่ะ
มั่ว
ไม่
รังเดียว
มี
สอง
ร้อนเท่าแขนเลยเว้ย
เฮ้ย มันมารวมตัวกันเฉยๆมันจะไปหารังใหม่
เออ เออ
เรียนทำไม
จะหาที่ใหม่
โอ้ยมึงจะจุดเอาโลอีกเหรอ
ตำรวจที่ฟัง ถ้ามันบินมาเราจะเอาแบบอันนี้วางแล้วก็ ไม่ให้ไม่ให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างข้าง
เผื่อมันเอาอะไรขึ้นก่อน
ตามไม่ได้ ฟันสมุนหมด จะทำ
บักใหญ่เลยว่ะ
พอสักวันสองวันพวกเราค่อย
นอกขาโต้ยพุ่นเลยเว้ยนี่แม่
เดินหาตามป่า
มันจะเป็นคุ
เราจะไปหาทำที่อื่น
อืม
ไม่ไกลไม่ใกล้อะไร
มันจะเบาห้างลงเลย
ตี
เอาไว้ทำอยู่เอารอบสอง
อืมแล้วแต่ เอาแต่หัวหน้ามัน
อืม
ว่าเราเข้าไปดูมันมีอะไร
นี่จัง คนเอาสลัดเป็นท่านละ
ไม่
ต้นแล้วก็มันมา
ไว้มันแผ่มันหยังไป
ว่าเราต้องดูว่าก็คือต้นนี้
โอ้บักใหญ่เลยว่ะ
รังใหญ่จริงก็เป็น
นี่ผมยอ แต่ยอคือบ่มาเอา
เรียกว่า
เฮ้ย กลายว่าโง่แล้วแต่ย่อ
ไม่สร้างได้เลยอาทิตย์นึง
มันเกินเราคือ
มันเป็นร้อยหลายตัวแบบว่า เป็นเป็นแบบ ร้อยร้อยตัว ว่าอาทิตย์เดียวคงจะโต
เออแต่นั้นที่จริงเจออยู่ตรงนี้
โตแล้วเด็กก็เลยเห็นรังน้อยๆมาหนึ่งทีปุ๊บโอ้โหช่วงโต
ตอบมา เก็บไว้แบบเดียว เรียนกับ
พี่ออ เออ วิ่ง อ้อมบ้านเลย แตนต่อแตนต่อแตนต่อ
ถ้ามีคนอยู่ข้างล่างหมดยัง
เน้นเน้น จะเอาไปติด
นี่ครับพี่น้องครับ เต็มถังครับ น่าจะได้สักอุ้ยไปหก ได้สักสี่ขวดครับสี่ถึงห้าขวดครับ ใหญ่อยู่ครับ ฝนก็ตกด้วยครับ นี่ครับฟ้าร้องมาแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กับหนุ่มบ้านนอกนะครับแล้วก็ ทีมงานพรานพิฆาตนะครับ วันนี้ คุ้มแล้วครับมิ้มตอนเช้าใหญ่ๆครับ กับหัวน้ำผึ้งหลวงครับ เดี๋ยวรอ ตัดรอบต่อไปครับรังนี้ มีคนเฝ้าครับอยู่ในโรงเรียนครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ